เกร็ดวันสำคัญโดย สถานอารยธรรมศึกษาโขงสาละวิน มหาวิทยาลัยนเรศวร
ย้อนวันดี ยี่สิบห้า มกรา ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ นิมิตหมาย ตามบัญญัติแห่งที่สี่วิทยาลัย วิชาการศึกษาไซให้มวลชน ยี่สิบแปด มิถุนาปี หนึ่งเจ็ด ดุจเมล็ดพันธุ์เติบใหญ่ให้พืชผล ยกฐานะมหาวิทยาลัยในบัดดล สร้างตัวตนมสวเลื่องลือนาม ยี่สิบห้า ปีผ่านการบอกเล่า ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปี สามสาม มสวพัฒนาวาระตาม ปีแห่งความสำคัญวันมงคล สี่ร้อย ปีแห่งการขึ้นครองราชย์ มิ่งเมืองชาติศักดาบุญญาล้น คือเลิกงามยามยิ่งมิ่งมงคล องค์ภูมิพลพระราชทานชื่อลือชา นามมหาวิทยาลัยนเรศวร ขอเชิญชวนเชิดชูคู่รักษา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณา น้อมวิญญาผูกพันภักดิ์ภาคภูมิ ยี่สิบหก ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนเรศวร ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวิน มหาวิทยาลัยนเรศวร
แม้เพียงใครมาแวะชม แสนสุขสันสมฤดีไม่มีมอง สะบัวแก้วงามสวยล้ำเกินคำรำพัน ดังสะสวรรค์ละลอยละลิวลงดิน